ทุกคนผู้ใดมีงานเนาะ
ขายของมันบ่มันมัน
เออ
แนะนำเนาะ
ม่วนหั้นนะมันได้เจอคนหลายรูปแบบ
เด้อพี่น้อง ฝากเลยเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่นี่เนาะเผื่อว่ามีแบบว่าเคยมีบางคนอาจจะมีเป็นลูกน้องเป็นคนลาวคนหยังเนาะอยากได้สาวนกบอไปขายของซอยเนาะขายหยังนกจะอยู่แถวใดมักอยู่แถวใดใช่ว่าสิบ่ใส่ <laughs> ฮะเดี๋ยวจะเป็นไปหาก็ได้
หนึ่งนั่นแหละลูกนะ
เอาก็ได้อ่ะ
ก็ที่มันเป็นไม้น้อยๆปะแต้วระบอก
มันน้อยๆเนาะ
หากเขาบ่ได้ข้อกับปะแต้วข้อแต่ก็อีตีตัวมันเป็นแบบไม้ใหญ่ๆแล้วปลายมันเป็นไม้นะ
โอ้
เอาตัวมันเป็นไม้น้อยๆแบบว่าไม้น้อยๆมันเป็นไม้ขึ้นไปมันก็น้อยเป็นไม้น้อยนะ
ครับ Sabaidee พี่น้อง Sabaidee สวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนอินดี้พี่น้องมื้อนี้เราออกมาหน้าอันสาวนกเนาะทุกคนแล้วก็ก่อนจะออกไปหน้าสาวนกเราจะมาแวะเอาหน่อไม้ทุกคนเอาหน่อไม้ไปแกงเนาะหน่อไม้สางไฟอยู่สวนสาวตีบนี่แหละที่แรกหันว่านัดกันว่าสิมากับสาวตีบนำเนาะทุกคนแต่ว่าสาวตีบบ่ว่างมื้อนี้เขาก็เลยมากับน้องอาสองคนเนาะแต่ว่าก็สิมาเอาหน่อไม้สาวตีบคือเก่าหั่นแหละอ่าเอาพอได้ดี
ผูกตัวหนา
ทางนี้เนาะ
มันจังเป็นไม้น้อยๆ
เด้อห้อยเขาจะมาเอาบ่อืดพวกพวก
เขามาหลักออกมากันเนาะ
อ้ายนี่มีแต่ห้อยคนเอา
สดๆใหม่ๆ
แม่นบ่
อือ
เด้นี่ห้อยเขาหลักเอา
หอยเขาหลักเลย
มึงติฮะแม่นบ่
เออหักใหม่ๆเลยเนาะ
เด้เขาหลักเอาบ่
แต่สิว่าแม่นบ่
เดี๋ยวขอว่ามีคนมาเอาของเพิ่นนี่กอบาสุกก็มีเนาะทุกคนอยู่พุ่นแต่ว่ามันไกลเฮาสิเอากอสติ
นี่เด้เอากอตัวนี้นี่
เพราะว่าอันมันก็บ่ได้อันนี้ปานใดทุกคนเฮาบ่แกงมันก็พอได้อันนี้อยู่
เขาบ่ได้เอาหลายสองสามหน่อก็พอแกงมีอยู่บ่
พวกเขาไปเอาก่อนนะหน่อใหญ่ก็เอาเลยนะจักหน่อจักหน่อสองหน่อจะได้มันก็ต้องใส่อยู่แหละนี่เอาก้อนนี้ก้อนเอาหน่อรุ่มเนาะกูว่าเนาะ
อืม
หน่อรุ่มก็หน่อเทิงก็ได้สิเอาหน่อซ้ำนี่เนาะประมาณนี้เนาะเอาสั่นก็นี่
เอาสันกว่านี้ตัวนี้ก็ป้าให้มันเป็นไม้ซะเห็นบ่อยู่นะ
ก็บ่มีเด้อเบิ่งสิน่ะก็มีแต่หน่อซ้ำให้
เขาบ่ได้เอาเสียมมาเนาะบ่ได้ซับเอานะ
ฮะเอาก็ได้ให้มันสั่นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน่อน้อยมันทุกคนเขาจะเอาหน่อน้อยเนาะเพราะว่า หน่อใหญ่ที่ได้มันได้ ได้ไปเถอะ เอาหน่อจังสิเนาะ
อืมพอดีแกงแซ่บ
หาหน่อน้อยจังสิทุกคนเอาไปแกง ไปหาหน่อไม้ก่อน
ใส่หลายๆจักอัน
เฮ้ยทุกคน มันได้บ่หลายเนาะเฮาเลือกเอาแหนงหน่อยมันเฮาสิเอาหน่อใหญ่แล้วจักหน่อหนึง ขอหน่อยเด้อป้าแต๋วเด้อ
เอาละนี่ถ้าบอกไป
แล้วบอกว่า
อืม
เออน้าบอกว่ามึง
อืม
ขอเด้อป้าแต๋ว
ละ
เออป้าแต๋วอนุญาตเด้อ นี่ น่าจะพอแกงแหละเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาแกงกินบ่หลายนะกินเพลซื่อๆเนาะเดี๋ยวกับน้องอาน้ำอีกสามแหนง ไปทุกคนไปหน้าสานุกกันบัดนี้ ไปละอ่ะ
อืมพี่น้องเห็นหอยใหญ่
จ้าใหญ่ๆดีเนาะ ใส่แกงหน่อไม้
ไปดู
ทุกคนมาหอบนี่เขาสานุกถอกเลย ตอน ตอนเขามาบางหันว่าท่านในถอกเนาะมามันนี่ถอกเลย คากะลีสิไดิกินข้าวเมา
สูงงามอีนี่เนาะเขาจะเอ้ยหนูเขาอีหยังนี่
สิไดิกินข้าวเมาก้นหมูได้นี่
โอ้มารอบนี้เห็นหมอเออยู่เฮือน
มาอีกแล้วแก้วแกนสถาดี
มาจะได้จือหนา
ติดใจโอ้ประเดี๋ยวป่องมาสมเด้อ เรียกมาป่องมาฝากมูอีกแล้ว อ๋อเด้อ ทีมงานหาย ไปใส่เบิร์ด ทีมงานข้าวเบียร์ เฮ้ยขี่เป็นแต่ว่ารถตัวฮะ
เออ
รถจักรตัวรถถีบตัว
ว่าขี่รถขี่รถเอาลง
ขี่เป็นหรอบ่ ขี่เป็นได้แล้วนะ
มีแต่นูได้ที่อะไรงานขี่อะไร
มามาปอกเขาอ่ะ
เอาปอกก่อนเอ้ยนก เจ้าข้างกับบ่หมอ
โอ้มึงจะไปย่อไปผู้สร้างสิแล้วเนาะมันของมันเลยได้ไหม แกงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวสิแกงกิน แซ่บๆเนาะทุกคนนกมีกับปูวะนก โอ้ยเสียดายไป
เอ้ยนกยืนซ้ำกับอันนั้นมีดมันน่ะสิจักหน่อไม้
ไปพี่น้อง
อุ้ยนี่แม่นนะ
เอา
หอนใช่ไหม
หลังจากเข้าปอกเปลือกหน่อไม้แล้วเราก็ซับซับมาต้มไว้เนาะทุกคน ตอนนี้หน่อไม้เฮาจืดแล้วบ่
อืมยังไงแล้วพอดี
เนาะพอดีเนาะ จุดอะ
หน่อไม้จืดแล้วบ่
จุดอะ
อืมแกงแซ่บๆเด้อนกเด้อ
เออ เดี๋ยวสิ
เพิ่งไปได้มึงสิส่งโคกกูขึ้น
<laughs> ไปกูเลยซะ
มันหนา
เนาะอ่ะ
อืม
จริงสิบ่ได้ไปถือไปถือมา
เท่าไหร่มันจะใช้เห็ดบดนี่
อืม
ชื่อว่า
อืมอีไหมคะ
แกงกินหน่อไม้แซ่บๆเนาะทุกคนเตียงสามนกหน่อย
พอดีกับเดทเท่านั้นแหละ
มาทุกคนเราจะให้สาวนกเป็นคนตำเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้หนุกได้แกงเขาแกงทำไมวะแซ่บ
ข้อยคือว่าทุกคนบัดเดียวนี่ข้อยไปติดมาแต่ไสเนาะ
ไม่สิจ้าสัก
ข้อยสิเปลี่ยนคำเว้าเป็นพี่น้องดอก เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ทุกคนตัวใดม่วน เนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิพาพี่น้องเออ
คนกับมวนเนาะอ่ะ
เฮาทุกคนเฮาสิพาทุกคนไปทุ่งนาเนาะทุกคน
เอา
ทุกคนเป่าคือเสี่ยว พี่น้องแค่แน่
เนาะพี่น้องเฮาสิพาพี่น้องไปทุ่งนา
พ่อแม่พี่น้องเนาะญาติพี่น้อง
อยากดีเนาะ
เอฟ ซี ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่แต่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องมีทั้ง
อ้าวก็ทุกคนก็คือกัน
มีทั้งใบดุนเบิ่งแล้วก็ผู้เฒ่าเบิ่งแล้วก็พ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่
ทุกคนก็ได้อะ
หมายถึง
นางมั้อย่านาง
บ่ดังเนาะมันสิบ่แหย่ ใส่ได้เดิน
เดี๋ยวไปล้างก่อน
ใส่เป็ดกบกบหอยแหบ่มีบ่
โอ้ยยัง
บ่มีใส่บ่ ป้ามามื้อนี้บ่มีหอย มื้อนี้เฮาสิแกงใส่กระปูเนาะทุกคน แกงใส่กระปูแซ่บๆแล้วเนาะ
อย่านางปั่นกินก็ได้เด้อ
เฮาเป็นคนมักกระปู ฮะ
มีแนวปั่นบ่
ปั่นปั่นกินน้ำมันบ่มี
มันเป็นยานั่นยาเย็น ล้างสารพิษได้ทุกคนยานางนะ ผู้ใดแบบติดพิษมานี่มากินยานางได้
รสบ่หวานไหนเลยเนี่ย
อืม
ผักนี่เราบิวเคียงเลยนี่
ผักอยู่ว่าหันโหลดจริง
เธอสบายดีไหม ต้องเป็นใครที่มีเพื่อนที่เสีย
แล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ผักเกษตรมาแล้วเนาะ ผักเกษตรลุงหลี่ไปเก็บเออสิกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆเริ่มหิวข้าวแล้วล่ะบัดนี้ทุกคนเลย สิแกงใส่เห็ดแต่ก็กระปูเนาะ คอปเตอร์ใส่กระปูเอามาให้อ้ายเบิ่งนะ เออเอา
อ้าวหมอ
<laughs> เอาบ่ทันจับเสมอว่างไว้ว่างดี
พี่อย่าเซ็นหนึ่ง
นี่แหละพี่น้อง
หน่อยอะไรยังหน่อยแม่บ่ได้บอกดอกกูไปแล้ว
กระปูฮะเอาสิแกงใส่ เฮามักแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มันสิหอมกระปูแบบมันหน้ามันหน้าเฮา ร้านอยู่ไส
กินนะกินข้าวเพลมื้อเช้า บ่มีแนวกิน
กินข้าวเพลมื้อเช้า
ทุกคนพี่น้องเฮาสิให้สาวนกตำเนาะ
แกง
เออเอาใหม่เอาใหม่
จิตใจมันอยู่กับเหนือกับโตนที่อยู่ใส่
พี่น้อง ท่านได้กินแกงหน่อไม้ฝีมือสาวนกจักเทื่อเนาะ
ครั้งแรก
โอ้ ແກງອອກກ້ອງໃສ່จงใส่จอง แกงให้กินเอง เอามือบัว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  เอามือเดี๋ยวเป็นหยังเฮ้ย
ฮะ
มือเดี๋ยวเป็นหยัง
ย่านขี้เดียด
โอ้ย
เดี๋ยวทางที่จริง
มันก็แนวมันหน่อไม้แกงหน่อไม้เนาะทุกคน
เขาเบื่อมันสิบ่ลงเนาะ
อืม
อีดีหันแหละ
เอาเอานั่นหั่นแหละ เอามือหั่นแหละ มันจั่งคัก
เอาไหมเอาไหม
อืม
กล่อง
เอามือคั้นโลด เฮ็ดจั่งซั้นมันบ่คักปานใดนะทุกคนเอ้ย ของเรามันต้องใช้มือเนาะ
ได้เลยเด้อมือค่ะ
เออ รู้อยู่ดอกว่าล้างแล้ว
เวลาข่อยตกน้ำก็ข่อยหายเพราะแนวนี้แหละ
เป็นหยัง
อีเด้มนุษย์ต่างดาว
ยามใดมันก็เป็นแนวนั้นอยู่แล้ว
แม่นบ่
อืม
วิธีวิธี
นี่ทุกคนเขาจะเอิ้นว่าแกงหน่อไม้ของแท้เนาะ ต้องมือซาวจั่งซี้แหละ แล้วก็คั้นเอาน้ำยานางออกมาเนาะทุกคน เอาจองเอาแจงมันบ่คักนะ
ขี้มือบ่ได้ออก
อืม บ๊อบบี้แกงขึ้นมามันเอาจวดจวดจวดใส่
มาแล้ว มันแย่กับเพชรพอ
ป๊าดผักกะแยงไปเอามาเบิ่งหั่นอาป๊าด
แซ่บแบบนี้
อืม ปลาเหลี่ยมเราไปเอาผักกะแยงมาใส่เบิดหั่นเด้อผักกะแยงเด้อ คือสิแซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้มื้อนี้นะ
โอ้ยสมมะขามหน่อยเลยเนาะ
นี่ทุกคน
มีเยอะมะขามเดี๋ยว
เกี่ยว
ป๊
ปล่อยเจีย
ประเดี๋ยวข้ามน้อย
าดผักกะแยง ใส่เห็ดหยังอันอะไรเห็ดหยังนะ
แกงก็ได้เด้แกงแซ่บ
ได้
อ๋อ
แล้วไปข้าวเดียวแล้วยังไงได้เฮ็ดมากเนาะ
บ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะเอาหยอจัง
เฮาสิแกงใส่ผักกะแยงเด้อพี่น้องบ้านเฮา แกงใส่แต่ผักกะแยงอย่างเดียว บางคนก็สิใส่ผักคะเนาะทุกคน หรือว่าผักชะอมนั่นแหละ
พ่อเราจะไปหึงเราไปหาเห็ดเด้อเอ้ย
มันสิได้บ่มันยังปวด
เวลาเราไปหาเห็ดแต่ละเทื่อเราก็ไหลมาหลายอยู่บ่
อืม
ได้
เนาะสัตว์น้ำมันแต่เดี๋ยว
เห็ดเพาะนำบ่ฮะ
อืม
<laughs> เห็ดเพาะดอกหนึ่ง
มื้อนั้นได้เฮ็ดพอบักหลายมันสุกกูคิดฮอดเลย
มันคิดฮอดกูบ่
ป๊าดประเดี๋ยวบ่ได้
อือแกง
เห็ดเพาะอย่างนี้ก็จะเป็นอมชมพูแนวนี้
เห็ดเพาะหนัง เป็นตาแซ่บเนาะ
เอ๊ะถ้าไปหาอยู่แถวใดวะแล้วคือหมานจะไป
โอ้ตอนนี้ก็เริ่มปรุงเนาะทุกคน ปรุงก่อนหรือว่าค้างไฟก่อนจั่งปรุงก็ได้เนาะทุกคน อันนั้นเราต้มหน่อไม้นะให้มันจืด ต้มหน่อไม้ให้มันจืดแล้วก็มาตำน้ำยานางใส่เนาะทุกคน แล้วก็เอาไปค้างไฟหรือว่าเราปรุงก่อนก็ได้จั่งไปค้างไฟก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ปรุงให้มันแซ่บก็เบิดเท่านั้นนะพี่น้อง แล้วก็เรามีอิหยังใส่เราก็จั่งใส่เนาะ มีเห็ดมีหยัง มีกะปูมี อ่า ซี้นหมอกซี้นหมู ผู้ใดมักซี้นหมอกซี้นหมูก็ใส่ได้เนาะทุกคน นี่เป็นปลาแดกเนาะทุกคน ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกนี่มันจั่งแซ่บเนาะ
ใส่จานนี่
แม่น
อันนั้นเด้กระถาดใส่งามๆเด้ทางดังสุกอยู่ในแก๊ส
ใส่ เอา
ມັນຊິລົ້ມປອງອ່ະ ມຶງກໍບໍ່ຕ້ອງນີ້ມາຈັ່ງຊີ້ ເອີ ມຶງເອົາຕົວນ່ະ ເບິ່ງກູຊິໂຍນເຂົ້າຕົວນ່ະ ຕົວນັ້ນພຸ້ນ ຕົວນັ້ນພຸ້ນ ເອີ ເອີ <laughs> ມັນຈັ່ງບໍ່ເດ້ງຄື
อืมใช้เลยไอ้หนุ่ม
เด้อ
ใกล้ใกล้ใกล้
ใส่ได้เสียบได้นะ ใส่ไหน
พ่อเด้อไอ้หนุ่ม
บวย <laughs> จะสิแซ่บ ใส่นอกจะเอาของเป็นนัว
ความแสบมันมันบ่ได้อยู่ที่รสชาติ
อยู่ใน
อยู่ที่หยังจ้ะ
มันอยู่ที่เรากินไปแล้วก็เพื่อสุขภาพ
อยู่ในถุง
<laughs>
มันแสบแต่อยู่ในดินเด้เราชิมเข้าไปบัดมันลงคอแล้วเราจักจะบอกมันแสบหรือบ่แสบ
โอ้เป็นนัวกันได้เลย
เนาะ
อืม
มึงคือบ่กินข้าวซื่อๆซะบอกกันนะ
ข้อยยังเคยจำปลาแดกแล้ว
กิน <laughs> บ่กินแต่ข้าวซื่อๆฮะ
เคยอยู่กินข้าวซื่อๆ
กินแต่ว่าลงไปแล้วมันก็บ่มีรสชาติ
อันนั้นมันก็บ่มีวิตามินเกินข้าวเหนียวซื่อๆ
เอ้า ตอนนี้ได้มีวิตามินหลาย <laughs>
อืมพอแหละเดี๋ยวสิแซ่บได้ <laughs> เดี๋ยว
เว้ยหลังกล่องใส่อีกอะฮะ
ใช้หันเอ้ยนุกจับมาเบิ่งหาผักเฮา
หืม
ผักอันนั้นเฮ็ดเฮา
แนวเฮ็ดใส่เฮ็ดอัน นี่ใส่เฮ็ดเด้อนาเนาะ
อืมเฮ็ดมันแน่นนั่นเปื่อยเฮ็ดตัวนี้
ใส่เห็ดกับกระปูเลย
อืมกินสิแซ่บโอ้
โอ้ใส่เห็ดไปจะแซ่บเนี่ย
สีได้มือสีดำๆหน่อยๆ
ปลาอีตัว
มือดำและวิตามินอยู่ในมือ
อืม คือสีแซ่บ กระปู
ใส่กระปูเฮาเด้อบัดนี้
แม่นใส่กระปูเลยน้องนก ใส่เบิดหันเลือกกระปูนะหามเลือกข้อโตเลย เราสิกินแต่กระปูกระปูกระปู
เดี๋ยวนุกไปไทยคิดฮอดเด้อเนาะ
นุกคือบ่ได้สิไปไทยลูก
อยากไปนะ
ยังบ่ได้ล่ะ
เดี๋ยว ทางเมืองมีงานก่อนมีงานบอกหน่อยเด้อ
บ่มีงานบ่
เดี๋ยวสิไปส่งเด้อ
ผู้ใดมีงานอยากได้สาวนุกติดต่อมาเลยทุกคนติดต่อ Facebook บาวสุกก็ได้ ไลน์ก็ได้เด้อ
เดี๋ยวเอ้ยนุกปัจจุบันเขาสิไปส่ง
อีดีบ่
ขี่รถไปจากไปนะ
เชิงตัวเกต
แต่เจะเจ้าก็ขี่บ่นะ เจ้าขี่รถดาวเฮือ
บ่นุก
ฮะ
มีอยากเฮ็ดงานหยัง
เติบ อยากขายของ อยากขาย
สาวนกอยากขายของบ่
อืม
สาวนกอยากขายของเด้อทุกคนผู้ใดมีงานเนาะ
ขายของมันบ่มันมัน
เออ
แนะนำเนาะ
ม่วนหั้นนะมันได้เจอคน
เด้อพี่น้อง
ได้รูปแบบ
ฝากเลยเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่นี่เนาะเชื่อว่ามีแบบว่าเคยมีบางคนอาจสิมีเป็นลูกน้องเป็นคนลาวคนหยังเนาะอยากได้สาวนกบ่ไป ขายของซอยเนาะขายหยังนกจะอยู่แถวใดมักอยู่แถวใด
ตอนมามื้อหนึ่งนี่อยู่ตลาดไทยขายใบผัก
อืมผู้ใดมีงานสาวลาวทำก็บอกในเด้อทุกคน เพราะว่าเพิ่นสิไปกรุงเทพบ่มีงาน ใครมีงานคอมเมนต์มาเลยทุกคน เผื่อมีเจ้านายดีเนาะเขามักคนคนไทยเขาจะมักแบบคนดูๆเนาะแบบคน
คนดู
เอ้ยนุกนี่ผ่าน
แล้วก็คนเราต้อง
คนดู
ซื่อตรง
อืมเพราะว่าผู้ใดรับสาวนุกไปนี่รับรองโชคดีเนาะได้ลูกน้องดีเลย
คอนเฟิร์มจากช่องไอซุกเด้อพี่น้อง
คอนเฟิร์มเลยคันบ่ดีมาคอมเมนต์บอกสองบาสุกเลยว่าสาวนุกขี้ข้า
อืม
แต่ว่ามันบ่ขี้คร้านเนาะพี่น้องสาวนกนะอิหยังก็อดเอาเนาะนกเนาะ
หรือ
มีงานดีก็คอมเมนต์มาในเด้อจักเดือนละจักพันบาท อยากได้เงินเดือนเท่าใดนก
เดี๋ยวนี้มิขันต่ำกับหาดอยอยู่อยู่อยู่ตลาดไทย
วันหนึ่งวะ ห้าร้อยก็เท่าใด
อยู่บ้านเฮา
หมื่นห้าวะ
หมื่นห้า
หมื่นห้าเนาะ งานหมื่นห้าทุกคนคันได้ซ้ำนั้นก็อยู่ได้เด้อเด้อทุกคนเนาะ
หมื่นหนึ่งได้สะเดือนละหมื่น
เพราะว่า
หึ
เดือนละหมื่นได้บ่
หมื่นหนึ่งคันกินอยู่นำเขาเขาอยู่ได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันงานมันก็หายากได้อยู่ดอก
คันหมื่นหนึ่งกินอยู่นำเขานี่ ก็ อยู่ได้อยู่ดอกเนาะแต่ว่าคันบางคนคันกินอยู่ตามเขาก็ประหยัดเด้
อืม
สำสำหรับข่อยหันแปดพันหรือเจ็ดพันกินอยู่นำเขาน่ะข่อยอยู่ได้
ค่าค่าห้องตลาดไทยมันแพง
แม่นบ่เท่าใด
มันแพง ค่าห้องหันซองได้เฉพาะค่าห้องหันสองพันหกค่าค่าน้ำเดือนละสามร้อยค่าไฟต่าง
ก็หักเหลือหลายเติบเนาะเบิดหลายเติบเนาะ
นี่เด้คันมันบ่พอซอยหน่อไม้ตัวนี้ใส่ก็ได้
เด้อเด้อผู้ใดมีคอมเมนต์มาเด้อทุกคน
หน่อไม้ยังยังอยู่เลย
งานหยังงานขายเด้องานขายของพี่น้องเป็นอยากได้งานขายของ
ต้มเทิงปานใดกันหนู
ต้มตั้งมือมากินหมูกระทะพู
ป้า แต่ยังบ่เบิดเลยนะ
ตบตบได้ตบดีตบเต็มหม้อ
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าแล้ว
ป้าพี่น้อง
ปลาสีเข้มน้อยหนึ่งเลย
ชิมเบิ่งค่ะ
ชิมมึงหนกชิมได้บ่
สีเข้มเข้มน้อยหนึ่งเลย
ค่อยมากแบบเข้ม
เบิ่งเอ้ยหนูขอชิมนะมะ
อืม เข้มจัง
ๆ <laughs> กูว่าสิสิ
<laughs> โอ้ ยเสือจุ่ม
อืม สงสัยว่าพอ
ชิมค่านี้ได้ปะ
สงสัยว่าพอโดนดีใส่แล้วนะ อยู่ไหน
แซ่บแล้วนะพอแล้วแป้งนัว
แซ่บแต่ว่าบ่เข้มบ่
อืม นัวดึกหน่อยหนึ่งก็พอดีแล้ว
เดี๋ยวใส่ผักกระแยงเนาะ
อืม
อืม
จะได้สุก
พอดีละอืมพอดีพอดีแซ่บ
บ่ต้องใส่แป้งนัวอีกเนาะ
ใส่ไปหน่อยอีกจักหน่อยก็ได้
บ่เข้มบ่
<laughs>
พอดีละ
พอดีแล้ว
พอดีละ มันหอมกระปูดิ
จังหน่อยจังใส่เนาะ
อืม ขากระปูสุกก่อน อู้แซ่บเลยขากันดิ
แซ่บบ่นี่สุกบ่เข้มบ่
อืมแซ่บแซ่บอืม ใส่ว่าสิบ่ใส่ <laughs> ฮะ
เงี้ยใช่ไหม ตะกี้เกิดงานมา
<laughs>
คือว่าอะไรอามาก็แล้วที่ฮะก็ว่า ไข่พัดกระดำพันเด้
เออ
แต่ว่าคนจีนคนน่ะคนเพิ่นคนไทยเพิ่นมามากินจุดตายเนาะ
เออ
<laughs> ไม่ได้ไม่ใส่น้อยใส่น้อยใส่ไอ้นกทำกับข้าวอร่อยมาก
<laughs> ไอ้นกทำกับข้าวอร่อย ที่แท้แล้วมึงลักใส่เป็นนัว
ที่แท้ได้แบงด้วยกระโดดดี
โอ้
เพิ่นบ่กินเนาะคนไทยเนาะเพิ่นบ่กินเด้
เออ
ใส่เลยนะอร่อยจริงได้อะไรนะ
<laughs> สาวนกเพิ่นเคยอันนั้นเนาะทุกคน <coughs> เพิ่นเคยเฮ็ดงานบ้านเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดกับข้าวให้อาม่ากินบ่อาม่าบ่เขาเจ้าเอิ้นอาม่า
เออเอามาผัดกะหล่ำหั่นเด้
สงสัยคนไทยเชื้อสายจีนเขาบ่กินชูรส
เคยคน เขากินชูรสกินใส่แต่น้ำมันหอย
เขาบ่กินหลายเขาบ่กินหลายประมาณนี้เนาะบัดนี้สาวนกไปลักใส่ชูรสบ่
เทียม รักแต่ชูรสแล้วก็อร่อยอร่อย ครับพี่
<laughs> ตามอีกครับอีกเห็นว่าแล้วเนาะเพิ่น
เพราะว่าอามาก็มากินชูรสกินแต่ดูเพิ่นบ่มักกิน
อ๋ออาม่าหั้นละมัก
กินแต่อามามักกินก็ถึกใจเพิ่น
อืม
เดี๋ยวดูมันหา
เดี๋ยวนี้บ่ได้ติดต่อกันนะว่าแบบว่าเฮ็ดงานกับเราเคยเฮ็ดงานกับเรานะ
อืมมันเฟซแบบว่ามันอันนี้เด้แบบมันซื้อมันก็เฮาลงนะฮัทมันก็เข้าออกบ่ได้
โอ้
โอเคค่ะ
แบบเขาเปลี่ยนเฟซใหม่ไปเลยเนาะ
ไอดีใหม่
แซ่บอันนี้แซ่บไปดี
คันไปเจอกันเขาก็จื้อแล้วเนาะ
จื้อแล้วดี ดีดีคิดฮอดได้อยู่
ก็ไปหาเราติ
อยากกินแกงซีมือนะแกงเขียวหวานของหมัก <laughs> มากหมักอ่ะแกงเขียวหวาน
อืม เดี๋ยวทุกคนแกงหน่อไม้เฮาเนาะไปใส่เลยโลด
ใส่เลยนะแซ่บนะ
เนี่ย หิวข้าว
ใส่เลย
ใส่ผักกะแยงเนาะทุกคนบัดนี้
ไอ้ซุปเขาก็บ่ถือมา
หอม โอ้ดีค่ะคุณย่างบ่อีแล้ว
โอ้ข้าวเต็มตีบอยู่เนาะทุกคนไก่บ่พอป้าหอมดิอืม
อัดผ้าหมอนไว้ได้เป็นแค่ขับ
เปิดออกมาอุ่มเลยแล้วอ่ะเนาะ
อืม
อืมแป๊บนึงแป๊บนึง
หอมไปเรียบร้อยเนาะทุกคนแกงหน่อไม้เฮาบัดนี้เอาผักกะแยงขั้นตอนสุดท้ายก็คือแล้วเลย
เดี๋ยวปิดก่อน
ก็ปรุงเลยก็ลงไปตักกินเลยเนาะบัดนี้ <laughs>
แล้วสิอาร์ตวะใช้กันนะใช้แล้วเออถือไว้ก่อนโอ้ยผักจางมันออกบูดๆนะ
มาทุกคนกินข้าวมาดิผู้ไรบ่ทันกินข้าวเพลโอ้บ่าวจิวกับมาหาเนาะทุกคน อันนี้เป็นหมู่เฮาเองเนาะโอ้ได้เมียจักคนเลยเฮ้ยว่าจะได้เมียจักคน
สองคน
สองคนป้าคือขาดแต่คนที่สามจะเอามื้อใด
เงิน
<laughs> ยังถึง
มาเตอเบิ่งนะเปิดตา
หมอน้อยน้องหมอจ้อยแต่ข้าวตะกี้
กระปู
เหมือนกันน่ะใส่นกมันจะแซ่บอยู่บ่
เสียดายมันบ่มีของพริกดิบมาเนาะ
บ่บอก
อืมคักเลย
นี่น่าใส่นี่ก็ได้แล้ว
โอ้
ให้ให้อันนั้นบาทหนึ่ง
อืม
โอ้ลมเย็นน่ะดิเฮ้ยมื้อนี้เนาะ
อู้งามคุ
ไปใส่เบ็ดกบเลยบ้านมึงได้อยู่นะบ้านเมียมึงใส่เบ็ดกบอ่ะ
เขาใส่กับพ่อได้ปนอยู่
ปาด สุดยอดเลยอ่ะ ผมมากมากได้มีกับปูนี่
โอ้คนตกอยู่
มาตีทิ้งถ้วยน้อยจ้อยปลาเลี่ยมลุงดี
บ่กับปูไปหา
ได้ไอ้โถยไปหา เอาไว้ไปเดียมเนี่ย
พม่านี่บ่ายโมงเลยได้พี่น้อง เพิ่นกินข้าวเพลนะ
แซ่บ โตมา
แซ่บนะมาขึ้นมา
เสียม
ซีบหยังขึ้นมากินโลด
ชี้มือเมียเจ้าคือเจ้าเคยกินแต่ละมื้อ
ก็ต้องทราบ
เกิดกับเขา
เนี่ยมึงเฮ็ดกินแซ่บอยู่บ่ถ้วย บ่แซ่บ มึงทนอยู่ได้จังไดเนี่ย
เวลาอารมณ์ดีก็แสบเวลาผัวจมก็
คือเคยตีกันอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยตีกันจักเทื่อ
เออ
ตีแต่ยามกลางคืนนะ
เออ
<laughs> กลางเว้นมาตีตีกันกลางคืน
มึงผิดกันอยู่บ่บัดบักห่ามึง
คือบ่มากินนำกันโอ้กินกับข้าวหุง
กะ
อีห่ามึง
กะพิดกันแล้วเรื่องปกติมันก็บอกกันแนวนี้แต่ไหน
บ่แบบว่าผิดกันแบบ
อ่า เคยพิดอยู่แล้วกับบ่ถึงว่าสิพิดกันแฮง
อ๋อ มึงตีบักเปิดอยู่บ่
ตีมีแต่เมียตีผัวบ่เคยตี ไปไว้จ้ะ
มาติจอย
มึงมากินน้ำกันบ่
โอ้ไปกินไปกินอันนี้นะกินใส่ข้าวหุง
พี่มานั่งกินอยู่พี่มากินน้ำกัน
กินนะกินกิน
คน
โอ้ไม่แซ่บไปมา
เอ
แม่นบ่
อหยอก
เนี่ย
มันมีหลายคนเฮ็ดซอยนะ
กัน
อ๋อนี่แซ่บแซ่บไม่เลย
ตั้งใจเฮ็ด เยอะ
มันใช่ยงเรียบบ่อย่าง
กูจะ
กินเนี่ย กินแล้วก็บ่ดีตัว
อืม
แกงหน่อไม้สางไผ่เพิ่นได้นี่
เอาตัวน้ำกันไม่ยังจับ มามาเขาคง อืม
แซ่บบ่สุกเอาดีๆมา
ครับครับ
แซ่บไอ้ถ้วยแล้วยังบ่เคยหยอกเจ้าได้ยังหยอกมื้อนี้มื้อนี้แซ่บแล้ววะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เป็นต้องขอไปหากระปู
อยู่เถียงนาสาวนก
ฮะ
<laughs> เป็นน้ำกระปูแล้ววะ
เป็นน้ำกระปูกับขิงสดมาโอ้กูได้เฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะ
อืม แม่แซ่บอีดีอีดออะไรเนี่ย กินบ่กินบ่พอ
อืมมันแซ่บว่ามันนี่มันหอม
แบ่งไปให้เราติ แบ่งให้เราบัดบัดเราอยาก
เอาไปข้ามบอกกันนะมั้ย เดี๋ยวไปแล้วพอ
ใช่หรอบักเอ
ต้องไม่ บ่ยากบ่ยากต้องมือแค่
เนาะ
มันยากดอก
พักเกษตรแบ่งมาสิ น่ะ
น่ะ <laughs> กูน่ะแจ้ง <laughs>
ทีแรกซิมคำแดกบวงปลาแดกว้ายดูเก็บแดกไว้ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนน่ะมีแต่บวงปลาแดกนะคะ
ชิมของหมักก่อนก่อนมักกูมักหมักสด
อืมกระปู
มันแซ่บดี
อืมอยู่ไทยนี่กินหอดปันยังได้ไหมแกงหน่อไม้
ผักเกษตรเหรอวะ
กินหอดพอแกงหน่อไม้มาอยู่บ้าน
โอ้แกงหน่อไม้
อาบัวบ่ของ
บ่
อืม กับปูกับแกงหน่อไม้เป็นหยังที่แซ่บที่สุด
อยู่บ้านเขามีแต่กินกับก็ซื้อ
แม่นบ่
อืม
กินกับแบบดิบๆผมบ่
อืมอืม
กับปูตัวหน่อยปะจ๊ะ
แนวนี้ได้เข้ากับบีเอาเฮ้ย
แต่บางหุ่งเนี่ยยังไข่น้องมันจะสิบ่เลียนะ อืม
กินแล้วเฮายังสิตำบักหุ่งอีกอยู่เนาะบ่กินโดดกินก่อนโดดมันหักอะไรสองสาม
มาอ่ะ
แบบ
จับนะ
แบบมันนะ
มามา
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ลมพัดตึง
มาสำหรับการนอนเว้นเนาะ
อืม บ่คือบ่เหมาะกับการเฮ็ดเวียกเนาะลมๆเย็นๆแนวนี้บ่เหมาะสำหรับการนอนเว้น
ยามแดดๆยังเฮ็ดเวียก
เอาเด่น
เอาขี้เหลามาส่ง
ตอนนี้ไปได้เมียอยู่บ้าน
หัวผู้ คำบอน
มันเวียง มันเวียงกับป้า เมียบ่งามมาว่าเอาคนใหม่ มาอยู่บนหน้า หน้าบ่หัวผู้หัวผู้เนาะ มาอยู่บ้านหัวผู้พี่น้อง งามแฮงคนนี่เนาะ
อืม อยู่เลย
ฝากฟัง แล้วเบิ่งบ่
โอ้มันเป็นไงปลาเนี่ย
อืมเขาก็ได้ผัวใหม่แล้วบ่
เอามาใหม่ ไหนแล้ว กับพระเจ้าคือกันแหละ
ลูกผู้ใดสะลูกผู้ใดสะอยู่นำไผซะ ลูกนำเมียบ่ จ้ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบใจพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้หลายๆ
ขอบใจเอ้ยนก
ขอบใจตานกเนาะที่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> แกงหน่อไม้ให้กิน
ขอบใจให้พี่การมาใหม่ทุกคน จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายทุกคน ตุ้มนี่ปลาเหลี่ยมกับบ่มากินนำกัน